เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า มีอะไรบ้างข้างใน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ แอล ซี ดี กันแล้วกัน เอาละครับ ในกล่องตรงนี้ก็มีนี่ครับ แอล ซี ดี นี่ หน้าจอ มีที่ใส่สำหรับ ไตรพอด ในกระทัดรัดดีครับ อ่าตัวนี้เปิดออกมาก็สำหรับใส่ กล้องเอาไว้ข้างใน ไม่ทราบไปเห็นหรือเปล่า ไม่ได้ใช้กลไกอะไรไม่ได้กลไกอะไรมากมายครับ mechanic ธรรมดา กดแล้วก็มีปลายพลาสติกแหลมๆไปทิ่มปุ่มของเครื่องให้ทำงานบันทึกภาพอีกทีนึง ส่วนของไฟแสดงสถานะการบันทึกเห็นไหมฮะ ไม่ได้มีหลอด แอล อี ดี เพิ่มนะครับ แค่ว่าอาศัยการหักเหของแสงจากเครื่อง เนี่ยจะเห็นได้ว่าติด โอเคครับ ด้านนี้ก็จะมีปุ่ม สำหรับ playback นะครับ ดูดูภาพที่เราบันทึกเอาไว้ ภาพไฟล์วิดีโอ ตรงนี้เป็นคู่มือครับ เยอะมาก เยอะจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวเมนหลักเลยแล้วกัน นี่ครับก็เป็นฟีเจอร์คร่าวๆที่เขียนไว้ข้างกล่องนะครับ ของ Sony Action Cam HDR-AS สามสิบ วี รุ่นนี้ นะครับ มี built-in จี พี เอส ในตัว Wi-Fi อ๋อ ตอนนี้มีใส่เทคโนโลยี เอ็น เอฟ ซี เข้าไปด้วยครับ ระบบการบันทึก Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ ครับ เลนส์ Car Size ครับ แล้วก็ เอามาแกะดูข้างในดีกว่านะครับ นี่จะเป็นไง นี่ครับ ตัวกล้องด้านล่างเลยครับ คาดว่าควรจะต้อง ทำการ ไขสกรูออกก่อนครับ เออเราจะได้เรามาดูตัวกล้องกัน นี่ครับ ก็เล็กกระทัดรัดดีครับ ข้างล่างตรงนี้เป็น อ่าเป็นพอร์ต ก็มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ อ๋อมีปลั๊ก สำหรับไมโครโฟนนะครับ plug-in ของไมโครโฟน อ่ะ เปิดออกมา ข้างในครับ ที่ใส่แบตเตอรี่ อ่า แล้วก็ที่ใส่การ์ด memory card ครับ ระบบบันทึกเสียงเป็นแบบระบบสเตอริโอ โอเคครับ นี้เรามาดู housing นะครับ ของทางฝั่ง Sony บ้าง ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะต่างจากตัวเก่าคงจะมีปุ่มนี้ครับ ที่สำหรับกด next preview ดูภาพ เช่นกันครับ สำหรับใส่ Squeeze tripod mouse housing กรภายในกล่องครับ มีอะไรบ้าง ข้างในกล่องเปิดออกมาก็จะเจอ แบตเตอรี่ครับ ของ Sony ลิเธียมไอออน สามจุดหก โวลต์ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์ครับ แล้วก็มี อ่าเมาส์ ตัวผม เมาส์ครับ เมาส์ อ่าอันนี้แบบติดผิวผิวโค้ง อันนี้แบบตรง อันนี้รู้สึกจะเป็น สาย Micro ยู เอส บี ตัวนี้เป็น เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ้อ รู้สึกตอนที่ผมไปซื้อเหมือนคนขายจะบอกว่า ตัวนี้ฝั่งนี้ครับจะไว้ จับกับ GoPro ได้ หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่ามันจะประยุกต์ไงบ้าง แล้วตัวนี้ก็เป็น อะไรเนี่ย ได้การ์ดลดสิบห้าเหรียญครับสำหรับซื้อ Accessory โอเคเลยครับเยี่ยมมาก คู่มือครับ คู่มือเราไม่อ่านอีกทีเยอะเลยครับเอาครับเดี๋ยวเราจบการ unbox แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงจะพยายามอัปเดต คลิป หรือคุณภาพอ ของวิดีโอที่ได้ จากกล้องตัวนี้ให้ดูนะครับ